สหรัฐยืนยันครั้งแรก เกาหลีเหนือส่งทหารไปอยู่ในรัสเซียแล้ว 3,000 คน ยังไม่ฟันธงภารกิจ แต่หากเข้าสู่สนามรบ เท่ากับเป็นเป้าหมายอันชอบธรรม ด้านฝ่ายข่าวเกาหลีใต้ชี้ ทหารเกาหลีเหนือมีแต่จะเสียเลือดเนื้อ ไม่คุ้นสงครามสมัยใหม่ จอห์น เคอร์บี โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐแถลงว่า สหรัฐประเมินว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคม เกาหลีเหนือส่งทหารอย่างน้อย 3,000 คนลงเรือจากเมืองวอนซานไปยังเมืองท่าวลาดิวอสต็อก ทางตะวันออกไกลของรัสเซีย สหรัฐยังไม่รู้ชัดเจนว่าทหารเกาหลีเหนือเหล่านี้จะเข้าสู่สนามรบร่วมกับกองทัพรัสเซียหรือไม่ แต่แน่นอนว่ามีความเป็นไปได้ที่น่าวิตกในระดับสูงทีเดียวว่าจะเป็นเช่นนั้น หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกและปรับตัว คาดว่าทหารเกาหลีเหนือจะเดินทางมุ่งสู่ภาคตะวันตกของรัสเซีย ก่อนเข้าไปทำศึกกับกองทัพยูเครน เมื่อถึงเวลานั้นทหารเกาหลีเหนือจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารอันชอบธรรม ก่อนเคอร์บี้แถลง ลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐ เป็นเจ้าหน้าที่สหรัฐระดับสูงสุดคนแรกที่ออกมายืนยันในวันเดียวกันว่า สหรัฐเห็นหลักฐานที่ว่าทหารเกาหลีเหนือเข้าไปในรัสเซียแล้ว และกำลังพยายามจะหาข้อสรุปว่าบทบาททหารเกาหลีเหนือในรัสเซียจะเป็นอย่างไร มีแผนจะเข้าไปในยูเครนหรือไม่ หากว่าทั้งสองเป็นพันธมิตรสงคราม เจตนามีส่วนร่วมกับสงครามนี้ในนามของรัสเซีย นั่นจะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างมาก ไม่เพียงยุโรปที่จะได้รับผลกระทบ แต่จะส่งผลพัวพันถึงภูมิภาคอินโดแปซิฟิกด้วย ออสตินและเคอร์บี้กล่าวว่า การหันไปหาทหารเกาหลีเหนือ อาจเป็นสัญญาณว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน อาจกำลังเจอปัญหาหนักหนากว่าที่คิด ทั้งบอกด้วยว่าความเคลื่อนไหวนี้ขัดกับมติความมั่นคงสหประชาชาติ ส่วนที่เกาหลีใต้วานนี้ โชแทยัง ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเกาหลีใต้หรือ NIS บรรยายสรุปในที่ประชุมสสแบบปิด หลังจากนั้นสสส่วนหนึ่งออกมาให้ข้อมูลหลังร่วมรับฟังว่า เกาหลีเหนือส่งทหารไปรัสเซียอีก 1,500 คน เพิ่มจากชุดแรก 1,500 คน และประเมินว่าเกาหลีเหนือตั้งเป้าส่งทหารไปรัสเซีย 10,000 คนภายในเดือนธันวาคม ทหารเกาหลีเหนือทั้ง 3,000 คนที่ส่งไปแล้ว กระจายกันไปประจำในฐานทัพหลายแห่ง และอยู่ระหว่างการฝึกยังไม่ได้ถูกส่งไปสนามรบ ทหารรัสเซียกำลังฝึกสอนทหารเกาหลีเหนือให้ใช้อาวุธต่างๆ เช่น โดรน ผู้อำนวยการ NIS แจ้งที่ประชุมสสว่า ครูฝึกชาวรัสเซียมีมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับขวัญกำลังใจและความแข็งแกร่งทางร่างกายของทหารเกาหลีเหนือ แต่คิดว่าท้ายที่สุดแล้ว ทหารเกาหลีเหนือจะต้องสูญเสียเลือดเนื้อครั้งใหญ่ เนื่องจากขาดความเข้าใจสงครามสมัยใหม่ปัจจุบัน รัสเซียกำลังรับสมัครล่ามจำนวนมาก นอกจากนี้ NIS ยังระบุว่า รัฐบาลเปียงยางไม่ได้บอกกล่าวประชาชนเรื่องที่ส่งทหารไปรัสเซีย แต่ก็มีข่าวลือสะพัดในหมู่ประชาชน รวมถึงครอบครัวทหาร และเกาหลีเหนือก็กำลังย้ายครอบครัวของทหารที่ส่งไปรัสเซียไปอยู่สถานที่พิเศษ แยกพวกเขาออกไป ขณะที่คิวโลบูดานอฟ ผู้อำนวยการข่าวกรองกองทัพยูเครน บอกวอร์โซน สื่อออนไลน์ที่เน้นเรื่องการทหารว่า ทหารเกาหลีเหนือมีกำหนดไปถึงภูมิภาคคูด 23 ตุลาคม เพื่อช่วยทหารรัสเซียขับไล่ทหารยูเครน ข่าวการส่งทหารเกาหลีเหนือไปรัสเซีย จุดความวิตกด้านความมั่นคงอย่างมากในเกาหลีใต้ เพราะเกรงว่ารัสเซียอาจตอบแทนเกาหลีเหนือด้วยเทคโนโลยีอาวุธล้ำสมัย ยกระดับโครงการอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่พุ่งเป้าเกาหลีใต้ ทำให้เกาหลีใต้เตรียมพิจารณาว่าอาจจะส่งอาวุธช่วยยูเครนโดยตรง เป็นมาตรการหนึ่งในการตอบโต้ อย่างไรก็ดีผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่า ทหารเกาหลีเหนือจะช่วยรัสเซียได้มากน้อยแค่ไหนยังเป็นคำถาม เพราะขาดประสบการณ์รบ และเชื่อว่าเกาหลีเหนืออยากได้การสนับสนุนทางเศรษฐกิจ และยกระดับความทันสมัยระบบอาวุธตามแบบที่ออกจะล้าหลัง อย่างเช่น การถ่ายโอนเทคโนโลยีอาวุธไฮเทคมากกว่า